สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
ครัวคุณโจ้เปิดแล้วครับอืม
ปลาซิวหางแดงเหรอลูกพี่
ฮะปลาซิวดิ
ปลาซิวหางแดงเด้อปลาซิวหางแดง
บ่รู้คือกัน
แม่นปลาซิวหางแดง มันปลาขาวปลาซิวอะไรดิ
ปลาที่น้องเฟิร์นเอามาฝากครับ
นั่นบ่ปลาซิวหรือปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อยเด้อน่ะ
ผู้ใดรู้ครับคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องฮู้แต่ว่าปลาของเขื่อนสิรินธรแหละ เพราะว่าบ้านของน้องเฟิร์นมันอยู่หลังเขื่อนครับ อยู่ติดเขื่อนเลยมื้อนั้นไปส่งบ้านน่ะ ทอดไว้กินข้าวเช้าพร้อมนะครับที่ได้แบบ อุ้ยปลาซิวอย่างนี้ตัวใหญ่บัดนี้ปลาขาวตัวเนี่ย
ปลาขาวน้อย
เออ ขาวน้อย
ว่าเขาขยันเฮ็ดแท้เนาะ
เอามันเป็นอาชีพเขาเด้
แม่นบ่ เป็นโอท็อปแม่นบ่ลูกพี่
แม่นเพิ่นเฮ็ดเป็นหมู่บ้านเลยเด้เพิ่นว่าเพิ่นว่ามื้อนั้นไปก็ไปเบิ่งอยู่หากบ่ได้เห็นร้านเพิ่น เพราะว่า อยู่หมู่บ้านติดกับของเพิ่น แล่นผ่านหมู่บ้านนี้ก่อน
กินบ่
ยังไปฮอดบ้านเพิ่น เอาไอ้หมากเอาเบิดเลยติ
บ่
เครื่องเดียวติเนี่ย
ฮะ
เครื่องเดียวติเนี่ย
ห้าตัว
เออครึ่งหนึง
เครื่องเอาเครื่องเดียว
ป๊าด
ฮะ
บ้า
บ้าดิยุ่นเหลียวห้า
เอาออมออมก่อน
สิบไหม
ตัว
มีสิบตัวตายซะรถ
ออมก่อน ออมก่อนเสียดายผักอ่ะ
ผัดกะเพราก่อนเราก็ตั้มไปแล้วแก ปักกับโจ้ที่เรา
ครับเอา ตอนนั้นจะฮะ เพราะว่าถ้ากลับไปอีสานเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็จะหาอีกคือเขา
หาไม่บ่ยากเตะเอาไหนก็ได้หนูเสื้อ
หาปลาเสื้อหาหนูเสื้อหาจะแค่
หนูนี่บ่สนใจแต่หนูพันหาอยู่
นี่ลูกปากแข็งหลายๆมือ เอาบอก โอ้ยโอ้ย
แล้วถ้าว่าลงพันหา
คนแผงโพดพอกูงานต้องหลายใจแล้วพอเอ้ย
อ่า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 
พันสามนึงอ่ะ
บักบอย
เออ เมาเบียร์แล้วยังมั่วไหม
บอย
เฮ้ยกับเขาอยู่น่ะ
บอยเข้าอยู่ ไปนอ
นั่นนั่นว่าเราตัวว่าเราตัวอะย่อย
ไล่ตายไหมไล่ตายไหม
เออเมาเบียร์แล้วเป็นไปทั่วหมดเลย
เพื่อกินเนี่ย
มาหา มาหาใจแตก เออมาแล้ว
ดำเลยหรืออันนั้น
พริกแห้งเนี่ย
ฮะเอาตำพริกแห้ง
บักหามึงเอ้ยกับเขากูกูว่าแล้วมันกินอย่างมุมมัมมุมมัมอยู่วะ โอ้ยด่า ไปแล้ว หนึ่งเมนู
พ่อโยกครับ
อ่ามันแจกมันแจกเลย
ไม่
เออนั่นแหละแกนจากไปแจกกัน
<laughs> บักเปียกเอ้ยบักเปียก จงไม่กินข้าว กินเรียนหมดเลย
โอ้ยมากินข้าวแดงดีรอกเว้ย
มามามาถือมาพร้อมกำคอมาพร้อม
พี่น้องก็เอดีหนูหนูอันไหนก็ว่าแต่
ครับ
ไม่เปียงไม่เอาหน้าขึ้นมาเลย
ตอนหนู เท่ากับหนูหนูคืนนี้มาหาปลานะ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
อ่าอาจารย์นักดนตรีคารมคมคายเลย
ฮะ ไอ้แจ้งมาไว้แต่โดนแล้ว
ปลาหาตัว
จนกินเขา อิ่มแล้วอยู่นี่
นี่สองตัวด้วยนี่ตัวที่สามนี่คือแต่ฟักคือตัวที่สาม
ทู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 
จนเอาพี่ได้นี้ล่ะ
ทูทูทู กินในเบิร์ดเฮ้ยได้ล้างจาน
ดาดน้ำมันนิดเดียวก็สุกแล้ว
อ๋อ ได้มันลายไปนั่นอยู่วะ
มันไม่หลายหรอกพี่ตู้มัน
โอ้มันกินเล่นมันเจ็บแล้ว ว้าวว้าวโอ้สวยงามสวยงาม เบิ้งจังนึงก็คือปลาหมึกว่าใหญ่
ปลาอย่างปลา
เชฟใหญ่ลงมือเองอีกแล้ว
ขาว
เชฟใหญ่ปลาต้มปลาทุ่มต้มส้มปลาทู
ของใหญ่ต้องเราเก่งเมนูปลาทู อันปลาอันนี้บ่มันนั่น
เหนียวป่ะลูกพี่ลองชิมดู เหนียวป่ะหรือกรอบเดี๋ยวรอมันแห้งๆก่อน้มันจะกรอบ
โอ ยอด
ไปเอ้ยเมียก่อยทักทายว่าเป็นเอาเมียมันได้อ่าเพิ่น
เมียบอกไปซักผ้ามาดิ
ทักทายของเอาเอาไปทักทายเมียกัน
ว่า อันนี้เขาถ่ายคลิปถ่ายอย่างอยู่เว่าใกล้เกียรติมันนะอีพ่อก็ได้โอ้
อ๋อเขาหอบไปซักสองกิโลบนมันเนี่ยเออ
ว่าให้เกียรติมันได้ไหม ย้ำเจ้าของอยู่บ้านน่ะ
อ่อมไหม ไหนไหนเอาเอียงให้ผมดูนะ ผมจะหั่นผักหั่นอะไรไปเลย
โจแสดงว่าน้ำมันหมูเขาต้องเก็บไว้บนเนี่ย
แล้วแล้วเก็บไว้ รอมันเย็นก่อน
ใส่ขวดนั่นแหละ
รอให้มันเย็นก่อน
อันนี้ ถังน้ำเปล่า
พอพอ
เขาไปหากรอกน้ำมาไว้ล้างจานกันได้ในแบ่งวะ
จังหน่อยก็ได้ โอ้ปากที่เขาจะมีผู้เมียเนี่ย
ไว้ไว้ไปซื้อ
จะหักนั่นเลยนะตาแกง
เอาตะเนียนไปเดี๋ยววะ
ไปอาบน้ำมั้ง
โอ้ ป้าย่อยตำเองเลยเตี้ย
ได้ไหมครับ
ป้า
ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพร้อมได้
ด
เทียมอยู่ไหนน้ำมันถ่วงได้เนี่ย
ต้องเฝ้าเอาง่ายมองอีพ่อ โทษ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 
เดี๋ยวตัก
ผู้ใดได้กิน ขวาหนูมื้อนี้นี่เป็นจังบุญจังคุณนะมา
ว่าเลย
โอ้
ว่าเลย
ไอ้ย่อยปกตินอกจากป่าทูแล้วที่บ่เฮ็ดอย่าง อันนี้คือเป็น
เอาใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเขาไหม
เทียแรก บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาผู้ช่วยกุ๊ก
ใส่ตะไคร้
จำพริกก้อนเอาให้มันแหลกก่อนเนาะ
ผู้ช่วยเชฟโจ้ครับ
เนาะเหลืองมาแล้วน่ะ
โอ้โห
ยังไปยังมาไง
อย่าต่ำน้ำมันเด้อมีเฮียพรยกไปไหนก่อนวะ
งานอะไร
ฮะ
ไปมาไอ้ตักไอ้ หลายแน่
อ่า อย่าอ้าปากเด้อย่อยลงคกนั่นจ้วงจ้วงเนี่ย <laughs> หวานจ้วงจ้วง
แต่ว่าเดินลงนี่ลงล่างเลยนะ
น้ำเทวดาเนาะ
ที่ยากหน้าก็จะปวดเดียวนี่
เอาแต่เนี้ยเอาแต่
ถ้าเป็นปีไก่นี่รับรอง
รับรองแซ่บ น้ำเทวดา
<laughs> แต่ปีนี้เนี่ยว่าเป็นไง
แม่เบิกคุณไปอาบน้ำซะเฉยกันแล้ว
พูดอะไรล่ะโอ้เรื่องวันนี่
โอ้วันท่านได้อาบน้ำแล้วใส่เสื้อกันหนาวแล้วอ่ะ
เรื่องวันก่อน
โอ้ คักแล้ววะ โอ้แต่งตัวหล่อแท้ออกไปซื้อเบียร์มาหาไส้หนีคนเดียว
บ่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 
เฮ้ยเอ้ยมึงเทียบนี่เป็นเทียบสุดท้ายเลยนะ งดการช่วยเหลือทุกกรณีนะของมึงอ่ะถุงมือสามคู่แล้วของกูอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้บัตรบ่
โอ้ยสองคู่เอง
ว่าล่ะ <laughs> ป้าดดูหลายจนจำไม่ได้แล้วสับสนแล้ว
พอบ่เอาไว้ที่ไหนตัวเดียววะ
โอ้พออะไรมา
บ่เพื่อเด็กน้อย
โอ้พอพอมันบ่เบิดได้ไหนมัน
เดี๋ยวจะพอรู้พอหรอก
บ่เบิดได้นะ
อ้อม
กับข้าวหัวกับมันเต็มหม้อกูล่ะ
มันหลายได้นะ
เอาตัวนี้ไว้ให้เนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้เลยคลิปจะคลิปเอา
กับข้าวหัวเต็มหม้อกับความเนาะ
ไอ้คลิปไว้ใช้ถุงไว้น่ะ
อร่อยอร่อยโอ้ยมันมึน
เออถุงใจ
มึนมันมึน
จากใต้ไหมพอเออ
ใช่ยังใช่ยัง เอ้ยมันลงไฟเลยหนู
หนูว่าท่านได้ขวาอยู่
บ้านในครัวก็สร้างกินน้ำ
เอาไปเอาไปเสียตามเจ้าอย่าไปซื้อมันล่ะ
กินได้บ่เสีย
ได้
ตัวนั้นตัน
เอาถ้วยจะออกมาจากไหนคือมันคือของตลาดเนี่ย
ตันน้ำมัน เจ้าตันน้ำมันนั่น
เฮ้ย อยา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 
ตันน้ำมันเหรอ
เดี๋ยวมีวอบ่
นี่ตันน้ำมันมัน
อยาอยา
เด้ยานะ
มากับตาเปรี้ยวละ
วอละเด้
ตาเปรี้ยว
นี่จะเป็นเหี่ยวขึ้นจากของคนมันเนาะ
ตาเปรี้ยวโอ้
อ่า
เฮ้ย ยี่ห้อเดียวกันไหม
เอาไปซื้อจากนั้นเลย
พี่บอ ซื้ออันเดียวกันเดี๋ยววะ ยี่ห้อเดียวกัน
ถ้าเก็บไว้วันพรุ่งนี้เนี่ยไปเลยนะผักชีนะ
เขาแบนบ่
วอวออันเดียวกันเนี่ยมันเป็นกาเดียวกันเลยเนี่ย
โอ้โหแล้ว
ซื้ออันอยู่หน้าร้านในนั่นน่ะก็
ร้านยี่สิบ
เออไอ้บอที่เขาซื้อมื้อนั่นน่ะอันละยี่สิบห้าบาท
ร้านนี้ยี่สิบหรอ
โอ้เจ้ามาขอขอขอหนูเจ้า
ไม่ได้ว่าอ้อมเอา
โอ้
เสียดายผักนะผักมันจะไปหมดแล้วนะคือผักมาตั้งหลายบาท
นั่นเห็นบ่เกือบว่าทันบ่ โอ้ซื้อมาเบิดตั้งหลายร้อย
โอ้เดี๋ยวเรา
แข้งใส่บ่ใส่
อ่าใส่ใส่บักเขียเราเบิดเราแม่นบ่
เดี๋ยวไหน
บักเขีย
บักบักเขือ
มันซื้อมาพร้อมกันนี่แหละใส่เบิดเราแหละ
บักเขือมัน เขากินกับอัน
โอ้ไหม
นั่นแล้วแก้วพริกผงหมดแล้วเด้
เบิดเรา
โอ้มันเด้อ
เหลือเหลือเท่าไหร่ก็ใส่นั่นนะ
กูเลยตอนฟังเขาบอกตายตรงนี้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เหลือลูกเดียวก็ใส่ลูกเดียว <laughs> โอ้อนาถาแล้ววะ ป้าหนูบักไหลบักหนูเหลียบักเฉียนไว้เดียว เอา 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 เอาคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ยังยังนำเบิงเมนูถัดไปครับที่เป็นยังไงโอ้บ่ได้ถ่ายคลิปอย่างนำเพิ่นเลยพี่น้อง งานไก่เป็นทั้งที่แล้วครับ ทุกระบบเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
โอ้กูที่บอกน้ำแข็งวะเอาวางไว้ละ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ